มสอดไส้อะไรคะเนี่ย
สอดไส้
สอดไส้อะไรคะ
สอดไส้เลยนะขี้มูกได้ไหมคะ
เฮ้อ กินไม่
ช่วยด้วยค่ะชาวนาแย่เลยค่ะมาช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ
โอ้ ถ้าช่วยอุดหนุนนี่จะช่วยชาวนาด้วยได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ๋อช่วยยังไงคะเนี่ย
เอาตังค์มาให้เยอะเลยนะคะชาวนาไม่มีตังค์
<laughs> สวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
เออ
ทำอะไรคะลูก
อ๋อ ก็เห็นคนอื่นเป็นโรคมือเท้าเปล่าก็เลยต้องใส่ถุงมือค่ะ
อ๋อเพื่อป้องกันเหรอลูก
ใช่
คือความจริงแล้วถ้าใส่ถุงมืออย่างเดียวเนี่ยมันจะป้องกันไม่ได้นะลูกโรคมือเท้าปากเนี่ยเป็นโรคที่เกิดกับเด็กเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยจน เนี่ยเด็กเล็กๆอ่ะจะเกิดง่ายนะลูกนะแล้วมันเกิดจากอะไรรู้ไหมเวลาหนูเข้าห้องน้ำแล้วหนูไม่ล้างมือแล้วหนูก็ไปหยิบของใส่ปากเงี้ย
ค่ะ
ก็จะทำให้เจ็บปากมีตุ่มขึ้นที่ปากที่มือที่เท้าจะเจ็บเป็นเม็ดแดงๆนะคะอย่าไปจับปากไม่เอามือล้วงปากนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สบายเข้าใจไหมคะ
ลูกคะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครเป็นก็ต้องรีบไปหาหมอเลยนะคะหยุดโรงเรียนไปเลยนะคะไม่งั้นเป็นโรคติดต่อที่ติดต่อกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะในเด็กๆนะอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องโรคมือเท้าปากนะคะแต่วันนี้เรามี อะไรคะถูกใจนี่ ติ่มซำใช่ไหม เป็นไรล่ะลูก
เศร้าค่ะ
เศร้าทำไม
พูดแล้วสงสารเด็กๆ
<laughs> แม่นางเอกใจดีเหลือเกินวันนี้ถูกใจก็มีติ่มซำใช่ไหมลูก
เออมันเป็นกระดุมค่ะ
อ๋อเหรอคะ โอ
อืม้
นี่
ทำ
มาพร้อมกับเข่งด้วยนะนี่
เดี๋ยวเราปิด
ไหนไหนไหนเรามาดูซินี่นี่มีฝาปิดเข่งด้วย
เพราะว่าเดี๋ยว
เหมือน
เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งเข้าแห้ง
ไม่เขาเอาไว้ปิดฝาเวลาเขาเอาไปนึ่งเนี่ยมันฝาเข่งเนี่ยอาเก๋า มันโถ ใช่ลูกเกี๊ยว ซาลา
พู
เปา
ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
โอ้วันนี้มีติ่มซำเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ค่ะควันขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
ค่ะร้อนๆเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยคุณไม่ร้อนเหรอคะเนี่ยคุณจับได้ไงคะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยร้อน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 จังเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เอาถุงมือไหมคะ โอเคค่ะ
อืม
รับอะไรไหมคะ
ว้าว อ่าโอ้โหมีซาลาเปาขอซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปานะคะ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เราขอมีดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บมันจะได้ไม่บาดมือด้วยนะคะ
ค่ะ ไส้อะไรคะเนี่ยซาลาเปาไส้อะไร
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ค่ะ
โอ้โหมีไส้สีเหลืองๆนี่เขาเรียกไส้อะไรคะ
ไส้กล้วยค่ะ
ไส้กล้วยเหรอคะอ๋อไม่เคยกินเลยนะคะเนี่ยซาลาเปาไส้กล้วย กล้วยนี่มีประโยชน์ไหมคะ
มือไปด้วย
มันมีประโยชน์ไงคะเนี่ย
อ๋อเราจะใส่กล้วยบานาน่านี้ไปค่ะ
อ๋อแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะคะ
มันสมองเราดีแล้วเราก็อื้อนิ่มด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะแหมกินกล้วยนี่ดีจริงๆเลยนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นหอยใส่สาหร่ายค่ะ
เอ้ามันเป็นหอยเหรอคะที่แรกคิดว่าหะเก๋าอะค่ะ สรุปว่ามันคืออะไรคะ
หอยใส่สาหร่ายค่ะ
อ๋อติ่มซำในชุดติ่มซำนี่มีหอยสาหร่ายด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเอาเนี้ยละค่ะ
หอยสาหร่ายใช่ไหมคะ
มา ค่ะแล้วหอยสาหร่ายนี่มีประโยชน์ยังไงคะเนี่ย
อ๋อทำให้
มันจะรสชาติเป็นไงคะ
ทำให้เรา เรา เราเป็นคนดีซื่อสัตย์ค่ะ
โอ้ถ้ากินหอยสาหร่ายแล้วเราจะเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์เหรอคะ
ค่ะ
อืมแล้วรสชาติมันเป็นไงคะเนี่ย
นี่ค่ะ
ไหนคะ อืมสอดไส้อะไรคะเนี่ย
ไส้ สอดไส้
สอดไส้อะไรคะ
สอดไส้เลยนะขี้มูกได้ไหมคะ
เฮ้อ กินไม่ลงเลยค่ะ โอ้โหนี่คุณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเลยนะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะพูดผิดค่ะอะไรนะ ไส้ ไส้อะไรนะไส้ผักค่ะ
อ๋อไส้ผักเหรอคะโอ้โหอย่างนี้ก็ดีกับสุขภาพสิคะเนี่ย
ตลกอ่ะ
โอ้โหคุณนี่คุณแม่ค้านี่คุณหัวเราะไม่จริงใจเลยนะคะเนี่ยคุณมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าคะ
แม่ค้าอยากหาเรื่องตลกอ่ะ
โอ้โห
แม่ค้าเครียด
อ๋อเหรอคะอืม แม่ค้าเครียดนี่พาลูกค้าเครียดไปด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยยังเหลืออะไรอีกคะเนี่ย
นี่ค่ะสองอันนี้เลยค่ะ
โอ้อันอันนี้เรียกอะไรคะเนี่ย
วันนั้นนะกล้วย มันจะเป็นรสแบบแป๊บนึงนะคะขอดูหน่อยค่ะ
อืม
เออ
ได้ค่ะ
มันจะเป็น
ดมกลิ่นด้วยค่ะมันกลิ่นอะไรคะ
มันจะเป็นกลิ่นส้มค่ะ
โอ้มันมีกลิ่นด้วยเหรอคะเนี่ย
ค่ะส้ม
บานาน่ากล้วยแล้วมีกลิ่นส้มด้วย
ค่ะ
สรุปว่ามันคือกล้วยหรือมันคือส้มคะ
มันคือมันคือกล้วยแล้วมันจะกลิ่นส้มค่ะ
<laughs> มันคือกล้วยแล้วใส่กลิ่นส้มลงไปเหรอคะ
ค่ะ
อื้อหือ มัน
โอ้
แปลกประหลาด
ยบาดมือ
โอ้โหต้องใช้มีดอย่างระมัดระวังนะคะ มันเป็นเมนูวิจิตรพิสดารมากเลยนะคะเนี่ยยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
โอเคค่ะเสร็จแล้วอ้อมันยังไม่หลุดค่ะ
อือหือมันก็หวานหวาน
ค่ะ
นุ่มๆนะคะเนี่ย
เหลือเนื้อ
มีรสชาติของกล้วยนะคะกลิ่นหอมส้มอีกต่างหากนะคะเนี่ย
เหลือเนื้อเนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณแม่คะจะหั่น
อันนี้อะไรคะ
เนื้อค่ะ
เนื้อเหรอคะ
ค่ะ
มันคือ มันคือเกี๊ยวเนื้อเหรอคะ
โอ้ยแม่ค้าร้อนมือจังเลยเนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าติ่มซำมันร้อนใช่ไหมคะ เอาทำไมล่ะคะ
ใส่ถุงมือมันร้อนเนี่ยครับ
เอาเราไม่เกี่ยวใช่ไหม เอา อุ้ยไส้เนื้อเหรอคะเนี่ย
มัน มันตกพื้นแล้วจะกินยังไงเนี่ยคะ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกล่ะคะนี่มันก็ตกพื้นทุกอันนะสิคะเนี่ย
อ๋อล้อเล่นนะคะ
โอ้โหกินอาหารของแม่ค้าคนนี้นี่สงสัยจะท้องเสียแน่ๆเลยค่ะงั้นขอบายแล้วกันนะคะไม่เอาละทีหลังเนี่ยทำอาหารที่สะอาดสะอาดให้ลูกค้าหน่อยนะคะที่น่ากินหน่อยนะคะ
อ๋อ แม่คะล้อเล่นค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นให้อภัยนะคะรู้จักการขอโทษยินดีค่ะ
ช่วยด้วยค่ะชาวนาแย่เลยค่ะมาช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ
โอ้ ถ้าช่วยอุดหนุนนี่จะช่วยชาวนาด้วยได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ๋อช่วยยังไงคะเนี่ย
เอาตังค์มาให้เยอะเลยนะคะชาวนาไม่มีตังค์
เราต้องช่วยอุดหนุนข้าวของชาวนานะคะอ๋อแสดงว่า โอ้ติ่มซำนี่ทำมาจากข้าวของชาวนาใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวจะช่วยอุดหนุนเลยนะคะ
ได้ค่ะเอาเอาตังค์มาให้ร้อยร้อยพันเลยนะจ๊ะ
โอ้โหน่ากินจังเลยเอาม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 า
ไอ้อะตังร้อยบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งร้อย
เงินของแก
ก็ก่อนจะหยิบของอะไรใส่ปากนะคะเด็กๆก็จะต้องล้างมือก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหยิบของเล่นหรือหยิบอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปล้างมือฟอกสบู่ทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์อย่างให้น้องถูกใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตลกไหมคลิปนี้ ห้ามตัดทั้งหมดนะ